ยังน่าใช้อยู่ไหม แล้วยังใช้ต่อได้อีกกี่ปี ฟีเจอร์สู้รุ่นใหม่ได้ไหม เป็น screen tone ที่สวยที่สุดในบรรดา Galaxy S จริงไหม เดี๋ยววันนี้มีคำตอบครับ Samsung Galaxy S23 Ultra เนี่ยเปิดตัวมาในปี 2023 นะครับ ตามชื่อรุ่นของเขาเลยเนาะร่วมๆประมาณ 2 ปีกว่าแล้ว ก็ถือว่าเป็นมือถือที่ตกรุ่นแต่รูปร่างดีไซน์ยังคงเอกลักษณ์แบบเดิมแบบนี้อยู่ รองรับในเรื่องของการกันน้ำในระดับ IP68 ครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยด้วยที่เขาเปิดตัวมาได้ประมาณ 2 ปีกว่า 3 ปีแล้วเนี่ยซีลการกันน้ำอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันคงจะเสื่อมไปตามกาลเวลา หน้าจอของเขาตัวนี้จะเป็นหน้าจอ Dynamic AMOLED 2X ซึ่งเป็นจอที่ยังทันสมัยอยู่ครับ แล้วก็ให้ความละเอียดให้สีสันที่สวยไม่ได้แพ้รุ่นเจนใหม่ ๆ เลย รองรับ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ครับ รองรับ HDR10 Plus ด้วยนะครับ แล้วก็ Peak Brightness สูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 1,750 nits ครับ ซึ่งถือว่าเพียงพอมาก ๆ แล้วต่อการใช้งานกลางแจ้งนั่นเอง ไซส์หน้าจอของเขาจะอยู่ที่ 6.8 นิ้วครับ ซึ่งจะเล็กลงกว่ารุ่นล่าสุดอยู่แค่นิดเดียวเท่านั้นเองครับ จอความละเอียดที่ 2K ครับ แล้วก็กระจกหน้าจอเนี่ยจะเป็นตัว Gorilla Glass Victus 2 นั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นกระจกที่ค่อนข้างแข็งมาก ๆ ตัวนี้รองรับเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือใต้จอแบบ Ultra Sonic ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ส่วนใหญ่จะได้เฉพาะในรุ่นตัวท็อปเท่านั้น ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยังทันสมัยอยู่ ลำโพงสเตอริโอคู่ ซึ่งเสียงดีมาก ๆ เลยนะ แน่นอนล่ะ
Just keep coming back. I'm falling for you. I just keep coming back. I'm falling, I'm falling.
ชิป CPU เขาจะเป็นตัว Snapdragon 8 Gen 2 ครับ บนสถาปัตยกรรมที่ 4 นาโนเมตร ถามว่าความแรงของเขาเนี่ยด้อยไหม ไม่ด้อยนะ ในการใช้งานในยุคปัจจุบันไม่ว่าเรื่องของการเล่นเกม เรื่องของการถ่ายภาพ เรื่องของการเล่นโซเชียล แม้กระทั่งการประมวลผลในเรื่องของ AI ก็ตามเนี่ย แรงเหลือๆเลย ตัวแอป Geekbench 6 เดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบกันครับว่าผลทดสอบออกมาเนี่ยรุนแรงขนาดไหนครับ Storage แล้วก็ RAM เริ่มต้นของรุ่นนี้นะครับ จะทำออกมาเป็นรุ่น RAM 8 GB Storage เริ่มต้นของเขาจะอยู่ที่ 256 GB ครับ ความเร็ว Storage ของเขาจะเป็น UFS 4.0 ครับ ถือว่ายังเป็นเทคโนโลยีที่เป็นตัวใหม่อยู่ ไม่ธรรมดา ผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นมาก ๆ เลย เปิดตัวมาจะเป็น Android 13 ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ผมก็ได้อัพเป็น Android 15 แล้ว แล้วก็ได้อัพเป็น One UI 7 ด้วย การใช้งาน AI เนี่ยจะใช้ได้เหมือนรุ่นพี่ไหม เราสามารถที่จะกดที่ตัวสัญลักษณ์ AI ได้ สิ่งที่ทำได้เหมือนกันเลยครับกับรุ่นใหม่ ๆ คือเราสามารถเอียงภาพได้แล้วก็ generate ให้มีการเพิ่มเติมส่วนเนื้อขึ้นมา ทำได้ไม่ได้แพ้รุ่นใหม่ๆเลยนะครับนี่ นะอันนี้ View Original เห็นไหม Object Eraser ได้ลบวัตถุในนี้ดู สมมุติผมอยากจะลบตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ นี่เขาจะคุมให้เลยเขาจับวัตถุได้แล้วกด Erase ครับ หายไปแล้วแต่อาจจะยังไม่เนียนเท่าไหร่เพราะมันมีเงา จับวัตถุได้ไหม กด erase ครับปึ๊บ มันก็จะเบลอเบลอทำให้พยายามให้มันดูแบบเนียนๆแต่ถามว่าโดยรวมเนียนไหมเนียนนะ ดูดิ กดที่ตัวรูป AI ครับ เราเลื่อนขวามาปุ๊บ Sketch to Image ครับเราวาดเลยนะครับ สมมุติผมวาด สัตว์สักชนิดนึงแล้วกันนะปึ๊บปึ๊บแลบลิ้นแล้วก็มีขาสองขา มีขา มีหาง generate ครับ ดูสิมันจะเป็นตัวอะไร generate ครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะ เรียบร้อยครับ เป็นกระต่ายจริง ๆ ด้วยนี่ แล้วก็ gen มาให้ดู อันนี้ที่วาดไว้ แล้วก็เราอยากจะ gen one more ก็คือเพิ่มเติมอีกก็ได้ เรากดเข้าไปครับ มีกระต่ายเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ เราเลือกได้เลยนะว่าเราชอบกระต่ายแบบไหนจะ generate one more one more ไปเรื่อยๆก็ได้ทำได้เหมือนรุ่นน้องรุ่นใหม่ๆ เหมือนพวก S25 Ultra เลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนี่เห็นไหมปุ๊บเราก็จะได้กระต่ายที่อยู่ใต้โต๊ะของผม ตรงนี้เราก็ save to copy ก็ได้ นี่ต้นฉบับที่ generate มาสำหรับ S23 Ultra ในยุคนี้นะครับปากกาก็เทพด้วยนะ ทีนี้ผมก็เลยได้ทดสอบในเรื่องของการดูหนังด้วย ดูหนัง 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไป 8%ในความดัง 50%แสงสว่างที่ 50%ก็ถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลย ถือว่าไม่ได้อึดแล้วก็ไม่ได้ลดเร็วจนเกินไป ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะ ทีนี้เราก็ลองทดสอบในเรื่องของการเล่นเกมด้วย เกม ROV ครับ ตัวนี้ปรับสุดทุกอย่างอยู่ที่ 60 เฟรมนะครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่จะลดไป 16%ครับ ส่วนอุณหภูมิจาก 31 องศาขึ้นมาเป็น 37.6 องศาครับสำหรับเกมนี้เล่นได้สบายๆครับในเรื่องของการ touch sampling ต่างๆนานาเนี่ยเรียกว่าเหมือนกับพวกรุ่น S24 S25 Ultra เลย touch sampling ดีอยู่แล้ว จอดีอยู่แล้ว PUBG ครับ ปรับกราฟิกได้ 3 แบบเลย ปรับกราฟิก HDR ได้ Frame Rate Extreme ปรับกราฟิก Ultra HDR ได้ Frame Rate Ultra ปรับกราฟิก Smooth จะได้ Frame Rate Ultra Extreme แบบ 120 เฟรม ผมก็เลยเลือกค่า setting เป็นแบบ 120 เฟรมซะ เพราะว่าชอบความลื่นไหลอยู่แล้วนะ ด้วยที่เป็น 120 เฟรมเนี่ย 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่เลยลดไปค่อนข้างเยอะครับ อยู่ที่ 34%อุณหภูมิจาก 30 องศาขึ้นมาเป็น 41.1 องศาครับ ในเรื่องของการ touch เรื่องการยิงต่างๆนานาลากต่างๆนานาเนี่ย โอ้โห 120 เฟรม บวกกับจอที่เป็น 120 เฟรมเนี่ยติดนิ้วดีมากๆ เล่นแล้วได้อรรถรสดีมากๆเลย Call of Duty ครับ ปรับกราฟิก Max จะได้ frame rate Max แต่ถ้าปรับกราฟิก Medium จะได้ frame rate Ultra 120 เฟรม ผมก็เลยเลือกเป็น 120 เฟรม 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป 26% ครับ ส่วนอุณหภูมิจาก 30 องศาขึ้นมาเป็น 40.2 องศานั่นเอง ในเรื่องของการเลื่อนยิงเป้าลากต่างๆนานา smooth มากๆเลย เล่นแล้วค่อนข้างชอบมากแต่ก็จะกินพลังงานสักหน่อยหนึ่ง เกมอย่าง Asphalt Legends Unite ครับ ปรับกราฟิกสุดเลยครับ แล้วก็รองรับ 96 เฟรมครับนะ อันนี้ผมก็งงมากเลยว่ามันแปลกๆ จะ 90 ก็ไม่ 90 จะขึ้นไป 120 ก็ไม่ถึง 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไป 30%ครับ ส่วนอุณหภูมิจาก 30 องศาขึ้นไปเป็น 35.4 องศาครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ การเอียงซ้ายเอียงขวาตัวเซนเซอร์เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมาก ซึ่งมันเป็น feeling ของเรือธงตัวท็อปเลยอ่ะเนาะ Genshin Impact ครับ ค่า setting กราฟิกของเขาเนี่ย default เนี่ยจะมาเป็นกราฟิกแบบ medium ครับ แล้วก็ frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ 30 เฟรมนะ 1 ชั่วโมงครับ แบตเตอรี่ลดไป 28%ส่วนอุณหภูมิจาก 30 องศาขึ้นมาเป็น 38.1 องศา ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เล่นได้ดีเล่นได้ระยะยาวเหมือนเดิม ทีนี้แถมเกมใหม่ให้เลยนะครับ อีกเกมหนึ่งก็เป็น Crystal of Atlant ปรับกราฟิกเป็นแบบ High แล้วก็ frame rate ก็อยู่ที่ประมาณ 30 นะ 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไป 27%ครับ ส่วนอุณหภูมิจาก 30 องศาขึ้นมาเป็น 36.7 องศาครับ ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างลื่นไหลดี ได้อรรถรสดีเหมือนเดิมเลย ทีนี้มาในเรื่องของกล้องกันบ้างครับ กล้องหลังเลนส์หลักของเขาครับ ให้ความละเอียดมาถึง 200 ล้าน f 1.7 ครับ ขนาดเซ็นเซอร์เนี่ยจะอยู่ที่1ส่วน 1.3 ก็ถือว่าขนาดค่อนข้างใหญ่ครับ มีกันสั่น OIS ในตัวด้วยครับ แล้วก็เลนส์ telephoto นะครับ 10 ล้าน f 2.4 ในระยะ 70 มิลครับ เป็น Optical Zoom Tele แบบ 3 เท่าครับ แล้วก็มี OIS ในตัวด้วย เลนส์ telephoto periscope อีกตัวหนึ่งครับ 10 ล้าน f 4.9 ครับ ในระยะที่ 230 มิลลิเมตรมี OIS ในตัวเช่นเดียวกันครับ แล้วก็เป็น Optical แบบ 10 เท่า เลนส์ Ultra Wide ครับ 12 ล้าน f 2.2 มุมมองอยู่ที่ 13 มิลลิเมตร120 องศาครับ มี Auto Focus มาให้ในเลนส์ Ultra Wide ด้วย อัดวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 8K 30 เฟรมครับ แล้วก็ 4K 60 เฟรมนั่นเองนะ กล้องหน้าเนี่ย 12 ล้าน f 2.2 มี Auto Focus กล้องหน้าด้วย อัดวิดีโอกล้องหน้าได้สูงสุดที่ 4K 60 เฟรม กล้องหน้าจากที่ได้ไปลองถ่ายมามีความสวยใสดีครับ เป็นธรรมชาตินะ screen tone เนี่ยสีสันสวยครับ ตัดขอบละลายหลังได้ค่อนข้างเนียน เป็น gen ที่ซัมซุงเนี่ยทำโทนมาได้สวยที่สุดรุ่นหนึ่งของซัมซุงเลยครับ แสงน้อยก็เก็บ detail ได้ค่อนข้างดีนะ ไม่แข็งไม่วุ้นจนเกินไปด้วยครับทำมาถูกจริตคนในยุค gen นั้นมาก ซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังชอบกว่า gen หลังๆอยู่ เพราะว่าด้วยที่เป็นเอกลักษณ์ screen tone ตามสไตล์ของซัมซุงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว วิดีโอเนี่ยอัดได้ 4K 60 เฟรมครับ smooth ครับ แล้วก็กันสั่นดี detail ดีครับ อัดเสียงก็ดีเทพมากนะ เอาจริงๆใน rate ราคานี้เนี่ยเป็นวิดีโอที่ผมเนี่ยไว้ใจที่สุดแล้ว ใน rate ราคาที่ Android งบเท่านี้นะ การวัดแสง screen tone ค่อนข้างสวย แสงน้อยเนี่ยก็จะมี noise ค่อนข้างเยอะนิดนึง โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ กันสั่นแล้วก็frame rate เนี่ยดี screen tone เนี่ยอาจจะมีdrop ลงบ้าง เซนเซอร์ขนาดที่ค่อนข้างเล็ก กล้องหลังเลนส์หลัก เก็บรายละเอียดได้ดีมากครับทำ HDR ได้ดี ไม่แบนจนเกินไป ถ่ายวิวสถาปัตยกรรมเนี่ยทำได้สวยครับ เหมาะมาก ๆ เลยกับการเอาไปถ่ายพวกอาหาร เก็บ detail สีสันที่โดดเด่นเข้าใกล้ได้มากครับทำให้มีมิติละลายหลังด้วยเลนส์ที่สวย คืออันนี้ชอบจริง ๆ นะ เวลาถ่ายอาหารเนี่ยโอ้โหซัมซุงเนี่ยเขาโหดมาก เขาไม่ได้แบบดันสีสดจนเกินไป แล้วก็มันเข้าใกล้ได้ค่อนข้างเยอะทำให้มีมิติละลายหลังค่อนข้างดีครับ ultra wide ครับ มี auto focus ด้วย มุมมองกว้าง แต่ว่าก็อยู่ในระยะที่เป็น 0.6x ครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้กว้างที่สุดนะ ในเรือธง คือยังแพ้ iPhone อยู่นั่นแหละ คุณภาพเนี่ยระดับต้นๆเลยในราคานี้ สีสันเนี่ยก็ใกล้เคียงกับเลนส์หลักมากๆครับ สามารถนำไปใช้งานเล่าเรื่องต่อจากเลนส์หลักได้เลยอะถ่ายคนเนี่ยร่วมกับวิวเนี่ยก็ถ่ายได้สบายๆครับ Portrait ครับ screen tone สวย อมชมพูนะ ละลายหลังเนี่ยกำลังสวยเลยครับ สมจริงตัดขอบได้เนียนด้วย ถ่ายในระยะ 2x 3x อย่างเงี้ยได้สบายๆครับ ได้มุมมองแบบ Portrait จริงๆครับ ถ่ายแล้วชอบมากนะ ส่วนตัวคือในราคาเนี้ยถ่ายคนค่อนข้างสนุกครับ ตัวแบบเองเนี่ยก็ชอบมากๆเลย macro ตัวนี้ก็มีมาให้เป็นการใช้เลนส์ Ultra Wide นะครับที่มี auto focus นั่นแหละทำได้ดีแล้วก็สวยมากๆครับ ใช้งานได้จริง เลนส์ซูม อันนี้เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งของรุ่นนี้เมื่อตอนเปิดตัวเลยนะครับ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยโอ้โห ไม่มีใครสู้เขาได้จริงๆ แต่ว่าพอมาเป็นในยุคปัจจุบันก็ถือว่ายังใช้งานได้ดีอยู่ใน rate ราคามือ 2 นะ ซูมได้ไกลครับ แล้วก็detail เนี่ยใช้งานได้ดีด้วยซูมได้100เท่าอ่ะ Night Mode ครับจะ slow speed shutter อยู่ประมาณ 1-2 วิเนาะใช้งานได้ดีครับ เก็บรายละเอียดสีสันได้ค่อนข้างดีเลยล่ะ ไม่แบน ไม่แข็งจนเกินไป แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติ ทั้งเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ ultra wide เลยนะทำได้ดีทั้งคู่เลย การอัดวิดีโอเนี่ยแน่นอนละด้วยที่เขาอัดได้ที่ 8K เนาะ30 เฟรม รายละเอียดเนี่ยเก็บ detail ได้ค่อนข้างดี กันสั่นก็ทำได้ดีนะ screen tone สวย soft อ่อนนุ่ม ไม่แข็งจนเกินไป ใช้งานจริงจังได้ 4K 60 เฟรมก็ทำได้ดี กันสั่นดี screen tone สวย detail ดี ใช้งานถ่ายงานจริงจังได้สบายๆครับ ถ่ายอาหารเนี่ยมีมิติที่ดีมาก แล้วก็สีสันสวยมากด้วย แสงน้อยเนี่ยเก็บแสงได้ดีมากครับ แม้จะเป็น 60 เฟรมเนี่ยก็ไม่มีภาพย้วยภาพซ้อนเนี่ยให้เห็นเลยทำมาได้เทพมากๆวิดีโอ ultra wide ก็ทำได้ดีไม่ได้แพ้เลนส์หลักเลยนะ กันสั่นก็ดีครับ screen tone สวย มุมมองกว้างในระดับหนึ่งครับ สามารถนำไปใช้งานจริงจังได้เลย แสงน้อยเนี่ยอาจจะมีภาพวุ้นบ้างเล็กน้อยครับ เพราะว่าขนาดเซ็นเซอร์ที่เล็กกว่าเลนส์หลักอะเนาะทำให้detail เนี่ยอาจจะ drop ลงนิดหน่อย มีcontrast ที่จัดกว่าเลนส์หลักนิดนึง แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ดีกว่า ultra wide ในหลาย ๆ แบรนด์ใน rate ราคาเท่ากันณตอนนี้นะ ในส่วนของภาครับสัญญาณกันบ้างครับ ตัวนี้จะให้มาเป็น Wi-Fi 6E ครับ คือเน็ตบ้านผมเนี่ยจะเป็นของ AIS นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 1000/500 เนาะ ก็ทำได้เต็ม max เลยนะครับ วิ่งกันสุดๆอะดูดิ ดูความแรงของเขาครับ ไม่ธรรมดาเลยนะ สมกับเป็นอดีตเรือธงจริงๆนะครับทำได้แรง สัญญาณบลูทูธตัวนี้จะให้มาเป็น 5.3 ครับ ซึ่งก็ไม่ได้เก่าเลย ในแง่ของการ delay เนาะ ก็ใช้งานได้ดีสบายๆ แบตเตอรี่เนี่ยให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานเนี่ย ด้วยที่มันเปิดตัวมา 2 ปีกว่าแล้ว แบตเตอรี่สุขภาพก็อาจจะมีเสื่อมบ้างอะไรบ้าง ลดหลั่นลงไป ความอึดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดีเท่ารุ่นใหม่ๆเนาะ ในเรื่องของการจัดการพลังงาน ชิปรุ่นใหม่ก็แก้ไขปัญหาตัวนี้มาได้ดีกว่า แต่รุ่นนี้ก็ไม่ได้ถึงกับว่าแบตลดเร็วมากนัก อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของ Samsung นั่นเอง ถือว่ายังใช้งานได้ดีอยู่ แล้วก็รองรับการชาร์จเร็วแบบ 45 วัตต์ มี QI Wireless Charge ด้วยครับ อยู่ที่บริเวณด้านหลังตรงนี้ครับ แล้วก็มี Reverse Charge ด้วย อันนี้เป็นข้อดีสำหรับใครที่ใช้นาฬิกาใช้หูฟังที่รองรับ Wireless หรือว่ามีมือถือเครื่องสำรองเครื่องอื่นๆที่รองรับ Wireless Charge ก็สามารถที่จะมาแปะด้านหลังเครื่องนี้และแชร์แบตเตอรี่ไปได้นั่นเอง เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S23 Ultra เป็น gen ที่สามารถใช้ปากกาได้ full function ไม่ได้ถูกตัดฟังก์ชันออก แต่ว่าสิ่งที่ผมอาจจะอยากจะให้พิจารณาไว้ก็คือ ด้วยที่เขาเปิดตัวมาได้ประมาณ 2 gen จะเข้า gen ที่ 3 แล้วเนี่ย อาจจะไปต่อได้อีกแค่ประมาณ gen เดียวหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ชัดเนาะมันก็จะไม่ได้เหมือนรุ่นใหม่ๆที่เขาเคลมมาว่าโอ้โห ไปได้ถึง 6 ปีอย่างเงี้ยแล้วก็ในเรื่องของหน้าจอที่เป็นขอบจอโค้งอยู่ อาจจะหาฟิล์มติดยากนิดนึง มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น มันก็ยังพอมีพวก TPU ฟิล์มหรือว่าฟิล์มที่เป็นหยอดกาว UV แต่ว่าคุณก็ต้องมีความประณีตในการติด หรือจะไปติดร้านก็ได้อันนี้แล้วแต่คุณยังพอหาได้ ส่วนเคสเนี่ยก็อาจจะมีค่อนข้างจำกัดเนาะอาจจะมีเป็นบางรุ่นแบบของเคสอาจจะมีให้เลือกน้อยลงลดหลั่นกันไป แต่เรื่องของดีไซน์ยังคงทันสมัยอยู่ การวางกล้องด้านหลังก็ยังเหมือนรุ่นใหม่ๆ อย่าง S25 Ultra อยู่ การจับถือก็ยังเป็นการจับถือที่พรีเมียมอยู่ ใช้งานได้ดีอ่ะ มันคือ feeling ของอดีตเรือธงตัวท็อปฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจหรืออะไรยังไงก็ลองไปหาดูกันในตลาดมือ 2 ได้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมและ Samsung Galaxy S23 Ultra ต้องขอกราบลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ